ติ่มซำโฮมเมดร้านเด็ดบุกสลินแล้ว วันนี้ดิวจิพามาร้านเตี่ยนซิน
ร้านตกแต่งเป็นคาเฟ่สไตล์จีน
ผสมผสานความคลาสสิกอย่างลงตัว
มีมุมให้ถ่ายรูปมากมาย
โดยร้านจะ present เป็นติ่มซำสไตล์โฮมเมดนึ่งสดปั้นสด เมนูติ่มซำเริ่มต้นที่ 30 บาท น้ำดื่มน้ำชงมากันอย่างครบครัน
นอกจากนี้ยังมีหมูฮ้อง
บะหมี่แห้งเตียนซิน บักกุเตร้อนๆ และเมนูอื่นๆอีกมากมาย เรามาเริ่มต้นกันที่เปามินิลาวาไข่เค็มอบเนย ลาวาไข่เค็มเยิ้มๆ โอ้โหเจ้มจนจริง มาต่อที่บะหมี่แห้งเตียนซิน signature ของร้าน
มีกลิ่นหอมสมุนไพร
รสชาติเข้มข้นแบบไม่ต้องปรุง ขนมจีบลูกใหญ่แป้งบาง ราดน้ำจิ้มหวานสูตรเด็ดจากจังหวัดสตูล กินไปคำโตๆ โอ้โห ดีดี เมนูถัดไปหมั่นโถยักษ์อบเนย จิ้มนมข้นฉ่ำๆ
กล้ามท้องแทบจะกระพือ
มาต่อกับเกี๊ยวปูนึ่งซอสหม่าล่า ที่คนรักหม่าล่าต้องชอบ ถึงคิวติ่มซำหมูหน้าข้าวโพด โอ้โห อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มซาลาเปา charcoal หมูแดงแป้งสุดนุ่ม ลองย้อนกลับมาดูหมูฮ้อง
หมูสามชั้นชิ้นโตๆ จิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้าน ใหญ่จนเกือบยัดไม่เข้า
เคี้ยวนุ่มละมุนลิ้น โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ หมวดติ่มซำและหมวดขนมจีบ ลดเหลือเข่งละ 12 บาท วันที่ 12-13 กันยายนนี้เท่านั้น กินเสร็จก็พักดื่มน้ำหวานแซ่บๆ สดชื่น ร้านจะอยู่ทางออกสายปราสาทก่อนถึงค่ายทหาร
ที่ร้านมีลานจอดรถด้วยนะ